สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกทุกท่านครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่ยิปซีพร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆครับ สำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับ ของ คนที่เกิดในวันพุธนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามา มาสลับไพ่เลือกไพ่นะครับแล้วก็มาฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยครับว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธในสี่หัวข้อการงานการเงินสุขภาพและความรักในช่วงนี้มีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวครูณัฏฐ์ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่เกิดในวันพุธนะครับในการเลือกไพ่ นะครับเราขอเลือกไพ่ก่อน นะครับ วันพุธเริ่มจากการงานก่อนเลยนะครับมาดูกันครับว่าการงานนะครับของคนที่เกิดในวันพุธนะครับในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ชะตาครับเป็นอย่างไรบ้าง มาเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนนะครับ คนที่เกิดในวัน พุธนะครับช่วงนี้นะครับแต่ว่าการงานต้องแบบเหนื่อยหน่อยช่วงนี้แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ต้องอดทนนิดนึงต้องต่อสู้นิดนึงอาจจะมีงานเยอะนะครับมีงานมีงานเข้ามามากในช่วงนี้ นะครับต้องเป็นช่วงที่อดทนต้องใช้กำลังกายกำลังใจแล้วก็ใช้เหตุผลเยอะๆครับในการในการในการทำงานนะครับในการคิด ในการตัดสินใจต่างๆคนดูแลปัญหาน่าจะค่อนข้างต้องช่วยอดทนเยอะเลยครับในการทำงานในช่วงนี้นะครับแต่ภาพรวมแต่ว่ายังดีอยู่นะครับยังอยู่แต่เพียงแต่ว่านะครับถ้าทำงานนะครับที่ต้องเป็นกลุ่มเป็นทีม ต้องแต่ว่าระวังคนอิจฉานะครับเพราะเพราะตรงนี้อาจจะมีศัตรูครับในที่ทำงานได้เช่นกัน นะครับยังต้องยังต้องระวังเรื่องตรงนี้อยู่ด้วยนะครับมีคนที่อิจฉาหรือว่า ไม่ชอบหน้าเรานะครับหรือว่าถ้าท่านไหนที่ทำการค้าการขาย หรือประกอบธุรกิจก็แต่ว่าช่วงนี้แข่งขันเยอะเลยนะครับอาจจะมีคนมาทำสินค้าเหมือนกับเรามาเปิดร้านข้างๆเราแข่งกันทีเดียวแต่ว่าก็ต้องอดทนต้องต่อสู้กันเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ยังผ่านไปได้ครับช่วงสิบห้าวันนี้ครับยังเอาตัวรอดยังขยันอดทนเข้มแข็งแล้วก็ฝ่าฟันกับปัญหาเรื่องของการทำงานไปได้อยู่นะครับ การงานการเงินนะดูครับว่าต่อไปครับการเงินครับของคนที่เกิดในวันพุธนะครับมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับการเงิน การเงินของคนที่เกิดในวันพุธนะครับช่วงนี้แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะเงินที่เข้าซ้ายจ่ายขวา นะครับมีเข้ามาแหละครับไม่ใช่ขายของทำงานยังได้ตังค์อยู่นะครับแต่ว่ามีเข้าซ้ายจ่ายขวาคือมีเข้ามาแล้วก็ใช้ออกมีเข้ามาแล้วก็ใช้ออก ก็คือหนึ่งครับอาจจะเรื่องของภาระที่รับผิดชอบอยู่แล้ว เรื่องหนึ่งทำให้ต้องจ่ายเงินออกสองครับคือคนวันพุธในช่วงนี้น่าจะมีการนะครับขยับขยาย ทำงานเพิ่มทำกิจการเพิ่มลงทุนเพิ่มก็ได้นะครับทำให้การเงินที่ได้รับมาก็เอาไปหมุนต่อเป็นเรื่องของการลงทุนต่อไป นะครับคนยังมองว่ายังดีอยู่ครับยังเป็นไปได้อยู่กับการเงินนะครับก็คือวันพุธช่วงสิบห้าวันนี้นะก็ตอบว่าการเงินยังโอเคอยู่นะแต่เพียงว่าอาจจะเก็บตังค์ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับการ สุขภาพบ้างอ่ะดูครับว่าสุขภาพครับของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สุขภาพของคนที่เกิดในวันพุธอ่ะช่วงนี้นะครับ คนที่เกิดในวันพุธต้องระวังนะครับ ต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องของ อ่าศีรษะครับอ่า อาจจะมีปัญหากับศีรษะได้นะครับ เจ็บ เจ็บศีรษะไอ้ปวดศีรษะ <laughs> ปวดหัวเวียนหัวนั่นแหละครับนะต้องต้องต้องระวังอยู่ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องต้องคิดเยอะ ต้องวางแผนเยอะเรื่องที่ต้องเครียดอยู่นะครับ เลยต้องทำให้อาจมีปัญหากับเรื่องของความคิดได้ ก็ตามมาเรื่องของปวดหัวเวียนหัวด้วยนะครับยังต้องระวังอยู่นะครับ ตรงนี้กับคนที่เกิดในวัน ในวันพุธอ่ะ ความรักบ้างนะครับ ถ้าความรักของคนที่เกิดวันพุธเพียงแต่ว่าต้องอึดอัดอยู่นะครับอาจต้องอึดอัดในช่วงนี้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่า เพราะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า คือห่างไกลกันหรือเปล่า อยู่คนละที่ หรือว่าทำงานคนละเวลากันไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่า ทำให้คนที่เกิดในวันพุธอาจจะอึดอัดกับเรื่องของความรักในตอนนี้ แต่ว่าสำหรับท่านนะครับสำหรับท่านนะครับที่ยังโสดอยู่ อ่ะอาจจะว่าอาจต้องครองความโสดต่อไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ แต่ว่าคนวันพุธเนี่ยเด่นเรื่องของโชคลาภครับนะช่วงสิบห้าวันนี้เลยนะครับ คนพุธครูณัฏฐ์ก็ย้ำไปเลยครับ มีโชคมีลาภด้วยเช่นกันนะครับ ตัวเลขครับที่ ที่เหมาะกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสำหรับคนที่เกิดวันพุธคือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง นะครับคุณฝากเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าท่านใดชอบนะครับ กับตัวเลขจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ลองดูตัวเลขจากที่คุณณัฏฐ์บอกได้เลยนะครับ อ่าคุณณัฏฐ์ก็นะครับฝากกดติดตามครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคุณณัฏฐ์ด้วยนะครับ ในการทำคลิปดีๆครับออกมากับทุกทุกท่านรับชมนะครับ ในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ